ครับผม สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองคือเก่าเด้อนะครับ กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิมาสรุปไอ้ผลหวยรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง ครับผม เป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง ถืกไอ้ลอตเตอรี่กันอยู่บ่เนาะครับเนาะ หวยรัฐบาลไทยเนาะนะครับ ออกมากะบ่าวหลองกะถือว่ามานะครับ งวดนี้พี่น้อง ถือว่ามานะครับ นี่ครับ งวดนี้ของบ่าวหลองเนาะนะครับ ส่วนผลหวยไทยที่ออกมานะครับพี่น้อง ที่ออกมาสามตัวเนาะ สามตัว 579 นะครับพี่น้อง 579 สองตัวออก 14 เนาะ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ผลหวยรัฐบาลไทยเนาะ สามตัวนะครับ 579 แล้วก็ 14 นะครับ บ่าวหลองก็ขอสรุปแค่นี้เนาะ แค่ไอ้เลขบนกับเลขล่างนะครับเนาะ ครับผม กลับมาเฮามาเบิ่งนะครับพี่น้องว่าไอ้บ่าวหลองให้ถืกอยู่บ่เนาะงวดนี้เนาะ บ่าวหลองก็ให้ 3 กับ 4 นะครับ แต่ว่าบ่าวหลองมั่นใจ 3 นะครับ ไปมั่นใจ 3 เน้น 3 นะครับ แต่ว่า 4 ก็มีมาอยู่นะครับพี่น้อง ส่วนสองโตนะครับ ส่วนสองโตบ่าวหลองก็ให้ถืกตัวกลับนะครับ ให้ 41 เนาะ ให้ 41 นะครับ มันออก 14 นะครับพี่น้อง โอ้ ส่วน 7 กับ 9 ก็เสียดายเนาะ ให้มาสลับกันอยู่นี่นะครับผม ส่วนสามตัวก็ 41 9 ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขต่ำนะครับ บ่าวหลองก็มั่นใจนะครับ บ่าวหลองมั่นใจ ส่วนลอตเตอรี่เนี่ยบ่าวหลองก็ซื้อนะครับ ซื้อ 13 แล้วกันนะครับ 13 มั่นใจ 3 นะครับ 13 เนาะ ลอตเตอรี่ก็นะครับ หนึ่งคู่นะครับ พี่น้องเอ้ย เสียดาย เสียดายแฮงนะครับผมเนาะ งวดนี้นะครับ มี 4 เนาะ มี 4 แล้วก็มี 4 กับส่วน 5 ก็มีนะครับ 5 ก็มีอยู่ 5 ก็มีนะครับ พี่น้องเอ้ย เสียดาย เสียดายนะครับ เสียดายตัวนี้ เสียดายแฮงนะครับ 14 14 41 นี่เนาะ กะบ่าวหลองก็ให้มาอยู่นะครับพี่น้อง กะถ้าผู้ใดไอ้แคปหน้าจอไว้หรือว่าเลือกที่ไปซื้อกะ คนที่ถืกก็ดีใจนำเด้อนะครับเนาะครับเนาะ นะครับ ถ้าผู้ใดกลับก็อาจสิถืกนะครับ ก็ย้ำทุกครั้งแหละครับพี่น้อง กะที่บ่าวหลองให้กะต้องไปกลับตลอดนะครับพี่น้อง ต้องไปกลับตลอดเนาะนะครับ แต่บ่าวหลองมักขนาดเลยตัวนี้ครับพี่น้อง <laughs> บ่มาครับงวดนี้นะครับ 13 13 31 นะครับ บ่มานะครับ บ่าวหลองมักนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้กะบ่าวหลองก็ขอสรุปส่ำนี้เด้อนะครับ ก็ถือว่าก็มาครับ มาตัวกลับนะครับเนาะ ก็ 14 41 นะครับพี่น้อง แล้วก็ตัวเด่นก็มาอยู่นะครับงวดนี้เนาะ ครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ